แล้วก็มาพูดถึงเรื่องเทพวิสัยอีกหน่อยหนึ่ง เทพวิสัยเป็น หนึ่ง ในอจินไตยของมนุษย์ เหมือนกับพุทธวิสัย แต่เทพวิสัยจะสูงกว่า อย่างเช่น พี่กลับมาจากภูเก็ต หลังจากที่ไปภูเก็ตเมื่อวันเสาร์ปรากฏว่าขากลับ นั่งรถไอตลอดเวลา แต่พี่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คือ หมายถึงว่าไป รับอะไรมาจาก ข้างทางตลอดเวลา ซึ่ง ไม่สามารถจะอธิบายให้อาฟังได้ เพราะเป็นเทพวิสัย เป็นหนึ่งในการทำงานของพี่ พี่ทำงาน มีลักษณะการทำงานอยู่หลายอย่าง เช่น ให้เจ็บแผลบ้าง ให้ ไอไม่หยุดบ้าง พอหลังจากที่กลับมาจากสุราษฎร์ กลับมาจากภูเก็ตถึงสุราษฎร์ พี่ก็ พอถึงสุราษฎร์ถึงบ้านปุ๊บพี่หยุดไอเลยพี่น้อง แต่ว่าอาเขาคงจะไม่ได้สังเกต เพราะว่า อยู่ดีๆมันหายไปเองได้ โดยที่ พี่ก็ไม่ได้ไปบอกมัน อีกอย่างหนึ่ง เรื่องการขับถ่าย พรุ่งนี้พี่ต้องไปปทุมอีก ก็คงจะ หยุดถ่ายทอดสดสัก2 วัน เพราะว่า ไปถึงก็เย็นค่ำแล้วพี่น้อง ถ้าว่ายังอธิบายได้พี่ก็ จะอธิบายมา แต่ เรื่องที่พี่อธิบายเนี่ยมันก็อาจจะไม่มี เรื่องแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้หาง่าย แต่เดี๋ยวนี้ หาเรื่อง เล่าได้ยาก เพราะฉะนั้น อย่างพี่ ก็เคยเล่าไปแล้วว่าเป็นแผล เป็นจริงๆนะพี่น้อง แต่ไม่เน่า อันนี้ก็เป็นเทพวิสัยอีกอย่างหนึ่ง คือถ้ามนุษย์มาถามแล้วพี่ตอบเนี่ย พี่ตอบไป มนุษย์ก็ไม่เข้าใจพี่น้อง ต้องเป็นเทพด้วยกัน ถึงเข้าใจว่าอ๋อ อาการนี้ พี่กำลังไปรับหรือกำลังไปทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้น เรื่องเทพวิสัย จึงเป็น เช่นเดียวกับพุทธวิสัย ซึ่ง พระพุทธองค์ท่าน ก็บอกว่า พุทธวิสัยนี่ ไม่สามารถจะจินตนาการได้ ต้องเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น ถึงจะ อธิบายเรื่องนี้ได้ เหมือนกับไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่พี่น้อง ประมาณนั้น อย่างพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ พี่ก็ต้องดูเวลาอีกว่า จาก สุราษฎร์ไปปทุมเนี่ย ถึงปทุมกี่โมง ถ้าถึงดึกพี่ก็ไม่อัดเสียงพี่น้อง แต่ถ้าถึงสักประมาณค่ำๆ ก็อาจจะมี เสียงมาบ้าง ก็เป็นธรรมดา ก็วันนี้ พี่ก็ นึกถึงเรื่องเทพวิสัย อีกอย่างหนึ่ง ระบบขับถ่ายพี่ พอ อาบอกว่าพี่ไม่ขับถ่ายเลย เดี๋ยวเขาจะไปขอยา จากหมอ มันเป็นยาระบาย ปรากฏว่า พอ จะกินยาถ่ายก่อนพี่น้อง อดอีกพี่น้อง ไม่ได้กินยา แล้วถัดมาอีก8 วัน เหมือนเมื่อวานเนี้ยพี่ก็ถ่าย ติดต่อกัน2 วัน ก็ เรียกว่านานๆทีนะพี่น้อง เพราะพี่เนี่ย ต้องเอาเรียกว่าอุจจาระเนี่ย ถ่ายเอาของออกไปด้วย กลไกของพี่เนี่ยมีเยอะแยะ ระบบการทำงานระบบขับถ่ายนี่ก็เป็นระบบการทำงานอย่างหนึ่ง คือพี่ก็ไม่ต้องไปเช็คแล้วว่า ไปรับอะไรมา เพราะว่า พี่รู้ไปก็เท่านั้นเอง รู้ว่า เรียกว่า มันจะต้อง รู้ทุกอย่าง รู้แค่ว่าโอเคตอนนี้ ร่างกายไปรับอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องเทพวิสัย เราไม่สามารถอธิบายได้ เพราะฉะนั้น เวลาอาถามพี่ก็มักจะเฉยๆ เพราะว่า ถ้ายิ่งอธิบายเขาก็ยิ่งไม่เข้าใจพี่น้อง ก็ นอกจากว่าเพื่อนที่ทำงานร่วมกัน อย่าง นุกอย่างเงี้ย ก็อาจจะเข้าใจเพราะว่าพี่ทำงานอยู่บ่อย ฉะนั้นแล้ว เรื่องเทพวิสัยเนี่ย เป็น อจินไตยอย่างหนึ่ง คือพี่ รู้อยู่แล้วว่า นั่งรถ จากภูเก็ตไปสุราษฎร์พี่น้อง ไอตลอดทาง พอถึงสุราษฎร์ปุ๊บหยุดไอหาย ปกติเลย ไม่ต้องกินยาใดๆดีไม่ดี กินยาแล้วก็อาจจะ ไม่ดีขึ้นก็ได้ เช่น กิน น้ำผึ้งผสมน้ำมะนาวเนี่ยพี่น้องแก้ไอ แต่ปรากฏว่า พอพี่ กินเสร็จแล้ว ก็ไอไม่หยุด ก็ต้องแก้ด้วยวิธีนี้แหละพี่น้อง คือต้องรู้ว่า พี่กำลังทำงานอะไรอยู่ เพราะฉะนั้น ร่างกายพี่เนี่ย ถึงต้อง ทำให้ร่างกายเนี่ยอดทน ไม่เป็นอะไรง่ายๆ เพราะว่าพี่เนี่ย ก็เรียกว่ารับมาตลอด นี่แหละเป็นเทพ ก็ต้องเป็นแบบนี้พี่น้อง ไม่เหมือนมนุษย์เขา อยู่ดีๆนึกจะถ่ายก็ถ่ายออกมา แต่ไม่หรอกพี่น้อง นึกจะถ่ายก็ถ่ายออกมาคือถ่ายเมื่อพี่พร้อมเช่นกำลังนั่งอยู่ในห้อง แบบเนี้ย ก็ถ่ายออกมา2 วันติดกัน เวลาเดียวกันด้วย เพราะพรุ่งนี้ไปประทุม จะไปปวดท้องก็ไม่ได้อีกพี่น้อง เพราะอยู่บนรถก็ลำบาก อะไรพี่น้อง วันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แค่นี้นะพี่น้องนะ